วันที่ สิบเก้า ตุลาคม นางสาวสุนิสา สิงห์แดง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวสุภารัตน์ สัมฤทธิ์ริน นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ ได้ตรวจติดตามผลคำสั่งตามมาตรา หนึ่งสามเก้า บริษัทโอลิมปัสออยล์จำกัด เรื่องค่าจ้างขั้นต่ำ มีลูกจ้าง เก้า คน เป็นลูกจ้างรายเดือน สอง คน รายวัน เจ็ด คน ผลการตรวจปรากฏว่า นายจ้างปฏิบัติถูกต้องตามกฎหมาย ในวันเดียวกันได้เข้าตรวจสภาพการจ้างและสภาพการทำงานบริษัท เอ อาร์ เอ บ้านบัญชีจำกัด ประกอบกิจการรับทำบัญชี มีลูกจ้าง สอง คน เป็นลูกจ้างรายวัน อัตราค่าจ้างต่ำสุดวันละ สามร้อยสี่สิบ บาท ผลการตรวจปรากฏว่า นายจ้างปฏิบัติถูกต้องตามกฎหมาย วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม เวลา หกนาฬิกา เจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร เข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ณ วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร เวลา แปดนาฬิกา เจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร ร่วมกับเจ้าหน้าที่สังกัดกระทรวงแรงงาน เข้าร่วมพิธีวางพานพุ่มเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ณ หอประชุมโรงเรียนสกลราชวิทยานุกูล อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นางสาวสุกัลยาแก้วสม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการและคณะทำงาน ขับเคลื่อนการพัฒนาเมืองอัจฉริยะสมาร์ทซิตี้ จังหวัดสกลนคร ครั้งที่ หนึ่งทับสองห้าหกสาม เพื่อพิจารณาคัดเลือกพื้นที่และประเภทของเมืองอัจฉริยะ ณ ห้องพระธาตุเชิงชุมชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดสกลนคร ขอรายงานผลการดำเนินการสร้างการรับรู้ ประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึง ยี่สิบสอง ตุลาคม สองห้าหกสาม จำนวน ห้า เรื่อง มีผู้รับรู้จำนวน หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ คน ผ่านช่องทางต่างๆ ดังนี้ ทางไลน์ สิบเอ็ด กลุ่ม มีผู้รับรู้ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน ทาง เฟซบุ๊ก หนึ่ง เฟซ มีผู้รับรู้ สี่พันห้าร้อยห้าสิบห้า คน ทางเว็บไซต์ หนึ่ง เว็บไซต์ มีผู้รับรู้ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม คน
กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน